สวัสดีครับพบกับผมติ๊กจากช่องกฎหมายน่ารู้วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของกรณีมีประกันสังคมสามารถรับที่ดินจากสปก.ได้หรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 มาตรา 39 หรือมาตรา 40 นะครับกรณีไหนสามารถรับได้กรณีไหนไม่สามารถรับได้โปรดติดตามรับชมที่คลิป ได้เลยครับ โดยผมจะขอแบ่งการพิจารณาผู้ประกันตนออกเป็น 3 กลุ่มก่อนนะครับก่อนที่จะพิจารณาว่าใครสามารถรับดินจากสปก.ได้ แต่ละกลุ่มแต่ละมาตราความหมายในการรับดินจากสปก.แตกต่างกันนะครับโดย กรณีแรกนะครับกรณีมาตรา 33 ก็คือเป็นผู้ส่งประกันสังคมโดยมีนายจ้างร่วมส่งประกันสังคมให้กรณีมาตรา 33 นี้นะครับก็คือจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานให้กับนายจ้างอันนี้มีเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานให้กับนายจ้างก็คือจะเป็นมาตรา 33 มาตรา 39 นะครับเป็นกรณีที่เคยเป็นลูกจ้างนะครับแต่ลาออกจากการเป็นลูกจ้างแล้วแต่อยากได้สิทธิ์ในประกันสังคมอยู่จึงส่งประกันสังคมตามมาตรา 39 เอง นะครับอันนี้คือมาตรา 39 มาตรา 40 ผู้ที่ไม่เคยเป็นลูกจ้างมาก่อนแต่อยากได้สิทธิประกันสังคมไม่เคยเป็นลูกจ้างไม่เคยมีนายจ้างแต่อยากได้สิทธิ์ในประกันสังคมด้วยนี่คือมาตรา 40 โดยผลของทั้ง3มาตราผู้ประกันตนทั้ง3มาตราการรับที่ดินจากสปก.ก็มีผลที่แตกต่างกันทั้ง3มาตรานะครับ โดยผมขอการแบ่งดินนะครับออกเป็น3ประเภทด้วยกัน นะครับกรณีดินสปก.ที่เป็นดินแปลงที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ส่งเงินประกันสังคมตามมาตรา 33 39 และมาตรา 40 สามารถรับดินสปก.แปลงที่อยู่อาศัยได้ทั้งผู้ประกันตนทั้ง3มาตราเลย แต่นะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่นะครับโดยกรณีมาตรา 33 ก็คือที่ผมได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นว่ามาตรา 33 เป็นกรณีที่มีนายจ้างส่งเงินประกันสังคมช่วยและทำงานให้กับนายจ้างซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เวลาเต็มเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นกรณีนี้นะครับใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานซึ่งตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดิน 2518 นะครับไม่ถือว่ากรณีดังกล่าวเป็นเกษตรกร เพราะใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานให้กับนายจ้างทำงานให้บริษัทหรือโรงงานไม่ถือว่าเป็นเกษตรกรโดยความหมายของเกษตรกรตามมาตรา 4 ของพรบปฏิรูปนะครับก็คือผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักก็คือเป็นหลักก็คือใช้เวลาส่วนใหญ่ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งวันเลยนะครับอันนี้คือเป็นเกษตรกร นะครับส่วนกรณีมาตรา 33 ไม่ถือว่าเป็นเกษตรกรเพราะไม่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลทางกฎหมายจึงแตกต่างกันครับกรณีนี้นะครับสามารถรับที่ดินแปลงที่อยู่อาศัยได้ไหมรับได้ แต่สปก.บอกเอาไว้ว่าต้องทำเป็นสัญญาเช่าโดยจ่ายเงินค่าเช่า กับทางสปก.นะครับในอัตรา1%ของมูลค่าทรัพย์สินหรือมูลค่าที่ดินนั้นต่อปี1% นะครับถือว่าก็ไม่ได้แพงนะครับไม่แพงเท่ากับค่าเช่าบ้านค่าเช่าที่ดินกับเอกชนด้วยกัน เช่นนะครับราคาประเมินที่ดินสปก.แปลงนี้ราคา ไร่ละ 300,000 บาทสมมุตินะครับไร่ละ 300,000 บาทแต่ที่อยู่อาศัยของเรารวมเนื้อที่แล้วได้2งานราคาประเมินก็จะอยู่ที่ 150,000 บาท 1% ต่อปีก็คือ 1,500 บาทต่อปี อันนี้คือต้องเสียค่าเช่า นะครับแม้จะบอกว่าเป็นดินของพ่อของแม่มาก่อนพ่อแม่โอนให้ก็ตาม แต่ในเมื่อไม่ใช่เกษตรกรเพราะสปก.จัดที่ดินให้เกษตรกร <coughs> แต่เราเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างบริษัทกรณีนี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับ ที่อยู่อาศัยฟรีแต่ต้องเสียค่าเช่าแต่จะได้สิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายแต่จะเป็นสิทธิ์การเช่านะครับต้องเสียเงินให้กับทางสปก.เพราะดินมันเป็นดินหลวงอยู่นะครับเราจะไปพูดว่าเอ้ยเป็นดินของพ่อของแม่เคยอยู่มาแล้วทำไมต้องเสียค่าเช่าไม่กฎหมายยังมองว่าเป็นดินเป็นทรัพย์สินของรัฐ นะครับเป็นทรัพย์สินของรัฐอยู่ยังไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ที่สมบูรณ์ ของชาวบ้านหรือประชาชนรัฐยังถือครองที่ดินนั้นอยู่นะครับจึงต้องให้ทำเป็นสัญญาเช่าเงินก็เข้าหลวงมาเพื่อพัฒนาเกษตรกร นะครับกรณีนี้คือมาตรา33ต้องเป็นสิทธิการเช่า นะครับต่อมานะครับส่วนมาตรา39 40สามารถถ้าเป็นเกษตรกรอยู่แล้วและใช้เวลาส่วนใหญ่ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมแปลงที่อยู่อาศัยสามารถรับที่ดินจากสปก.ได้เลยโดยไม่ต้องมีการเช่านะครับสามารถจัดให้เข้าอยู่ได้เลยถ้าทำเกษตรไปด้วยนะครับเพราะว่ามาตรา39เป็นประกันสังคมที่ส่งเองแล้วก็อาชีพอิสระ มาตรา39ก็เป็นเกษตรกรไปด้วยและประกอบอาชีพอิสระไปด้วย นะครับก็สามารถรับดินจากสปก.ได้โดยจัดให้เขาทำประโยชน์และไม่เสียค่าเช่า อันนี้ก็คือกรณี แปลงที่อยู่อาศัย2นะครับ กรณีที่ดินแปลงเกษตรกรรม แปลงเกษตรกรรมนะครับผู้ที่มีประกันสังคมอันนี้สำคัญนะครับผู้ที่มีประกันสังคมรับได้เฉพาะผู้ประกันตนตามมาตรา39หรือ40เท่านั้น โดยกฎหมายถือว่านะครับ มาตรา39หรือ40เนี่ย สามารถเป็นเกษตรกรได้ผู้ประกันตนดังกล่าวที่ผมกล่าวเอาไว้ข้างต้นก็คือมาตรา39สามารถจ่ายเงินประกันตนเองแล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ทำการเกษตรได้มาตรา40ก็เหมือนกันสามารถประกันตัวเองนะครับจ่ายเงินประกันตัวเองแล้วก็ทำงานทำการเกษตรได้เหมือนกัน มาตราทั้งสองมาตราจึงสามารถรับที่ดินแปลงเกษตรกรรมได้ และเป็นเกษตรกรสามารถทำการเกษตรได้ แต่ส่วนมาตรา 33 นะครับ มีนายจ้างจ่ายให้ ทำงานให้นายจ้างเต็มเวลาเหล่านี้นะครับ ไม่ถือว่าเป็นเกษตรกรจึงไม่สามารถรับแปลงเกษตรกรรมได้ โอเค อันนี้เข้าใจนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของผู้มีประกันตนสามารถรับที่ดินจาก ส.ป.ก. ได้หรือไม่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆ และเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมต่อไป ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมดังกล่าวนะครับ หรือมีข้อสงสัยเรื่องอื่น กฎหมายอื่น อยากให้ผมได้พูดเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ